อ๋อนั่นไงนะ
มันกำลัง เออ กลายเป็นนี่ไปเลย
เห็นไหม
กำลังกินกิ้งก่า
อืม
กิ้งก่านี่เสียท่ามันซะแล้ว
เอง ก็ไม่ได้ซื้ออะไรมาให้กินเลยนะ
อืม
ไม่รู้จะซื้ออะไรแล้วกูเบื่อซื้อไม่ถูก
ยาก
งำอร่อย
จับภาพยากมากหายากมาก
ไหนวะเอง
นี่ไงเนี่ย
ไอ้เงาะวางนั่นนะทงที่ระเบียงเนี่ย
มันพันใช่ไหมเนี่ย
งูเขียวตัวนี้ไม่มีพิษ งูเขียวนี่มัน งูกินในพวกจิ้งจกกิ้งก่าเนี่ย
ทง
อืม
ไอ้ไอ้เงาะวางตรงที่ฟันชามนี่
อืม
ไอ้เองไปงานศพไหมเอง
กิ้งก่าเป็นหรือตาย
เองไปงานศพด้วยกันนะเออ
ตายแล้ว
ฮะ
มันรัดจนตายไปแล้ว กิ้งก่าใช่ไหม
อืม
มันรัดจนตายไปแล้ว มากิน
มา อืมทายทายทาย
อ้าวแล้วมันจะได้ไหมเนี่ย ใกล้ๆดิไม่มองเห็นเลย
อ่าอยู่ไหนอะ งูหาย
เห็นไหม
อ่ะเจอแล้ว นี่แหละใกล้สุด
เห็นชัดไหม
ชัด
เออ เอา เข้าเข้าไปแฮ่ เดี๋ยวจะไปโพสโพสใส่นั่นไม่ได้
เอาลง YouTube ได้นะ
ได้
ลงได้
ห้ามคืนจนหมดอ่ะ แล้วค่อยไปเอาไปลง
ก็เป็นชั่วโมงอะไร
ก็จะถ่ายได้ป่ะไฟไม่ไม่พอ นิ่งๆหน่อยดิ ดูวิธีการกินของมัน อืม
หนูลงเป็นเนี่ยเฟซเนี่ย
อืม น่าใช้เวลาประมาณ
หนึ่งชั่วโมง
ถึงแล้ว
ถึง
กำลังเริ่มเข้าไปแล้ว หัวเข้า
ฟอมันจะถึง
หัวเข้าแล้ว
กินกิ้งก่า
ฉันก็ถ่ายมั่ง ได้เมื่อยมันจะเมื่อยนาน
นี่พ่อมันไร้กระดูกใช่ไหมเนี่ย ฮะงูน่ะ
อะไร
ใช่ไหม
ไม่ไรก็ไม่
เดี๋ยวทำไมทำไมห่างมันพาดกับไอ้นั้นเหมือนไม่มีกระดูกเลย
กระดูกมันมีแต่มันกระดูกมันเป็นต่อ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 กัน
ที่มันทำแบบนี้เพราะว่าห่างกำลังย่อยเข้าคอมันใช่ไหมน่ะคอมันดูดิ
มันค่อยๆกลืนเข้าไป
หนูเห็นน้ำลายมันด้วย
มันมันต้อง มันต้องมีไอ้น้ำย่อยมัน ช่วยมันถึงจะไปได้
ทำไมมันถึงมากิ้งก่างอะนะ
รัดให้อยู่งั้นกิ้งก่าดิ้นหนี
มันก็ตายไปแล้วไง
นี่ ไม่มันยังไม่ตาย จนเข้าสุดถึงจะตาย
หรอ
นี่เราหาดูยากมากเลยต้องความจริงถ้าเป็นงูกิน เหยื่อนี่เราต้องไปหาดูตามนู้นนะ สวนสัตว์สวนป่า ซาริเวอร์อะไรนะฟาริซาซาฟารีเวิลด์ อยู่แถวอะไรนะ
กรุงเทพ
ประเทศอะไรไม่ใช่ อยู่นู้นนะสวน สวนทุ่งทุ่งอะไรอะทุ่งอะไรที่มีมีสัตว์เยอะ
หืม
สวน ที่เราดูสารคดีกันนั่นคืออะไร ที่มีเสือ มีเสือมีวัวเยอะ วัวป่า
ไม่รู้
ทุ่งทุ่งหญ้า ทุ่งหญ้าอะไรปะ จำได้ไหมที่เราดูกัน
ไม่รู้
ตอนนี้ งู งูเขียวกำลังกิน
งา เงี้ยว
กำลังกินกิ้ง
เงี้ยวเงี้ยวเงี้ยว
อ้าว มันหนีอะไร
เงี้ยว
อะไรหนี
กิ้งก่าอีกตัวหนึ่ง
อีกตัวหนึ่งหนีได้เหรอ มีสองตัวเหรอ
อืมกิ้งก่ามีสอง
ยังกินไม่สุดเลยมันหนีไปแล้ว คาบหนีไปแล้ว แล้วมีสองตัวเอง ฮะ
กิ้งก่าวิ่งหนีไปแล้วหนึ่งตัว
หรือมัน มันกำลัง หลุดไปตัวหนึ่งเหรอเหลือตัวเดียว แต่ก็คาปากมันอยู่นั่นน่ะ คิดว่ากินได้ไหม ไหวไหม
โอ้ยขนาดงูเหลือมยังกินจระเข้ได้อะ
<laughs> สู้เต็มที่ สู้เต็มที่ เพิ่งได้แค่หัว อีกนานเลย
วอเขาไม่อยู่ในท้องมันแล้วอ่ะ
ฮะ
เขาไม่อยู่ในท้องมันแล้ว ไหวไหมไหวไหม
ไหวเปล่า
ไหวไหมไหวไหมอ้าอ้าบอหนูกลัวงู
มันติด
อะไรวะ
<laughs> ติดขากืนไม่ลง พอเข้าไปแล้วเว้ยเกือบสุดละอีก เร็วมากเลยดูดิ
ไม่ช่วยกิ้งกามันละ
มันตายไปแล้ว
มันเป็นธรรมชาติจะไปช่วยอะไรมัน ก็ต้องปล่อยเป็นตามธรรมชาติของสัตว์ มันก็กินอาหาร อ้าว เมื่อกี้เกือบเข้าดีแล้วหลุดอีกแล้ว
เข้าแล้วจะเข้าแล้ว งู ขึ้นไปข้างบนเลยนะ จะเข้าแล้วนะ
ว่า ว่าเอากิ้งก่าเข้าท้องได้ไปไหนไม่รอด <laughs> พุงกลาง พุงกลางแน่ๆเข้าไปได้ครึ่งหนึ่งแล้ว
โอ้ยขนาดงูกับงูมันยังกินตัวเองได้เลย
อืม
<laughs> ปิดลูกตามัน งูบอกกูจะได้กินมึงได้ไหมเนี่ย จะเข้าแล้วจะเข้าแล้ว งูบอกแมวกินยากจังเลย
เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว
เอาพ่อแขนพ้นแล้ว
อืม เหลือ เหลือขาหลังกับหาง
ขาหลังก็หักกระดูกไปเลยไง
อืม ยอมรับว่าเก่งมากเลยตัวกระจิริดไม่เกินกิ้งก่าได้
จะขึ้นไปไหนอีกล่ะ งูกิงกอง เดี๋ยวหนูเอาลง YouTube ให้นะ
อืม แต่มันยาวมากมันจะ ลงได้เปล่าไม่รู้
ลงได้ จะใช้เวลาในการโหลดเยอะมาก ก็คือประมาณสองชั่วโมงเศษ นี่ก็เก้านาทีปาไปแล้ว
แต่ความจริงต้องเข้าโปรแกรมในการทำให้ภาพนิ่งก่อน ภาพมันไม่นิ่งมันโยกเยกโยกเยก หาง หางเข้าแล้วใช่ไหม
ยังยังขากำลังจะเข้า ปล่อยภาพออกมาหน่อยไหม ให้มองเห็นแบบธรรมชาติหน่อย จะเข้าแล้วค่ะจะเข้าแล้ว แต่ปากมันจะฉีกปากคน กูบอกว่ากูจะกินมึงได้คงต้องใช้เวลานานหางก็จะเข้าอยู่แล้ว ถ้ามันจะเข้าโอ้ยก็จะกินอ้าว ร้องเพลงเฮียแล้วฟังไม่รู้เรื่อง
บังให้พ่อถ่ายเลย
เฮ้ยไอ้งูกิงกอง อ้าว
เนี่ยบังอีกแล้ว
นู่นนะไปขึ้นไปข้างบนแล้วนะ ใกล้สุดท้ายแล้วไงมันเลยขึ้นไปข้างบนก่อนดีกว่า แหมคนชมกูจริงๆ
<laughs> นู่นน่ะสุดยอดเลยหนีไม่ให้ถ่ายเลย
ไปดีกว่า
นู่นน่ะ
ยังไงก็ได้แบบออม
ไหนอ่ะ เหลือแต่หาง <laughs>
นั่งไงนายอยู่ตรงนั้น แต่มันมองไม่เห็นอะใบมันบัง เข้ามานี่มา แค่ซูมไปเฉยๆก็ได้แล้วน่า
ไหนอะ ไม่ไม่เจอมันเลยนี่ อ๋อเจอละเจอละเจอละ เจอละเจอละ
ไหน ไปหน่อยได้ไหม
นี่ไงนี่ นี่ มันกำลังมาหาพวกเราเนี่ย
อย่ามาหา นี่นี่นี่